ธรรมชาติ ได้ทิ้งรหัสลับบางอย่างไว้ให้เรา รหัสสีแดงของธรรมชาติมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ช่วยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ มีพลัง มีเสน่ห์ มีความรัก มีประโยชน์ และทำให้มีความสุข เราถอดรหัสธรรมชาติทั้งหมด มาไว้ในขวดนี้ เพื่อกลายเป็นน้ำแบบนี้ หรือคิดสูตรดับร้อนใหม่ๆ แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ยังได้ อุทัยหมอมี เปลี่ยนรหัสธรรมชาติ มาเป็นรหัสสุขภาพ เพื่อดื่มแบบนี้ ก็สดชื่น สบายอุทัยจริงๆ ยาอุทัยหมอมี